อ้าย
เอาส่วนพวกเขาเราดูไหมคะ
เออ ตัวเองถือ ไป
โอ้โห
ไปตรงเขาไม่สวย
ตอแหลอ่ะ
<laughs>
ที่เรารีเทนเนอร์ของเขามาหน่อยเขาจะใส่ฟันละ
ไอ้เหี้ย
อะไร
นี่
ตัวเองถือ
สิริมามานะกิจไฮ สวัสดีเหยินมึงเห็นอะไรไหมน่ะ
อุ้ย
ไฮ
เองก็ถือเองสิจะใส่ฟัน
สิริมา ไม่สวยอ่ะ
ต้องเล่นทำไมอยู่ดีก็เอามือถือเขาไป
ต้องเอาไว้ตรงนี้
เออนางอยากสดแล้วนางก็ไม่ยอมเอาเครื่องตัวเอง มันเปลืองแบตฉันไหม แม่งไม่ใช่สดไปสดมาอยู่ดีดับบุบ
ดับ ตัวเองถือ
ไอ้ควาย เกลียดเสียงมึงก็เอามันไปไกลๆเลย
ไฮ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้
อะไร
คือพูดคำว่าไลฟ์สด
ขอตีนไก่หน่อยเหรอ เอากี่ตีนอ่ะ
โอ้ยตีนเดียวก็ตายแล้ว
แต่ตีนหนูมีให้แค่ตีนเดียวนะ
มีสอง
เออให้แค่ตีนเดียวสลบ นะตีนไก่ตีนไก่มีหลายตีน เอาอีกไหม
นี่กินอวดด้วยไหนมึงบอกอิ่มแล้วไง
มันจิ้มมาแล้วอ่ะ
ดูอาหารที่นางสั่งนางอยากกินปูผัดผงกะหรี่ อารมณ์เหมือนผัดไข่ผงกะหรี่ เนี่ยพอใช้ความหิวครอบงำก็จะสั่งแบบนี้แหละแล้วก็ดูก็กินไม่หมดเสียดายของทำไมเป็นคนแบบนี้
ใครสั่ง เนี่ยมึงสั่งมามึงกินได้หมดสักอันมึงก็เนี่ยเนี่ยมึงก็สั่ง
เขาสั่งแค่สองอย่าง
อันเนี้ยมึงก็บอกว่าเขากินได้หมดเขากินอันนี้ก็ได้เขากินอะไรก็ได้กูสั่งมามึงก็กินได้หมด
เขาสั่งสองอย่างผัดหอยลายกับอีหมูอันเนี้ย
แล้วมึงกินได้หมด
ก็เขาไปช่วยตัวเองกินอันนั้นไงเนี่ยอันเนี้ยเลยหมด
แล้วบอกแล้วถามแล้วว่าจะกินไหมบอกก็ไม่กินแล้วกินทำไม
เออ
ไม่ได้บอกให้ช่วยกิน
เออ ใคร
แอนแอน
เอามาเอามา
เปล่าตันบอกให้นี่เฉย
อะไร
เออ
อะ ใช่ค่ะไลฟ์ตอนเนี้ยได้แหละ พี่ไปโคราชพาพี่ไปกินด้วยนะคะน้องฟางน้องเตย รถจะพอไหมนี่
ฮะ
รถจะพอไหมนี่
นี่พี่กุ้งคนเดียวรถก็เต็มแล้ว
เอาทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ นี่ใช้เคสเหมือนกัน
แป๊บนึงนะขออัดคลิปก่อน
คือก็อัดตรงนี้ด้วยนะ
ทำไม
เอาก็มันก็ติดสองอันเนี้ยหรอ
เชี่ย
กลับไปอัดที่ห้องไหมล่ะ ทำอะไรกันอ๋อทำร้ายกันมากพอดีอ่านกลับหัวค่ะก็เลยอ่ะอาจเป็นทำอะไรกัน
ทำ
จริงๆเขาพิมพ์มาว่าทำร้ายกันมาก
เองอะ
โอ้ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โห เอาเขาไม่รู้
เก๊กใหม่หอยจุ่มเห็นแล้วเนี่ย
สบายดี
สบายดีเจ้า
อะไรสบายดีเจ้า
ผสมกันไง สบายดีจ้า พูดดีพูดดีพูดดี กินข้าวแล้วไปเร็ว
กินเขาเล่าไป
กินข้าวบอก
กินข้าว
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 เงยหน้ามาหาฉัน
อ่ากินข้าว
แล้ว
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 ไป
ไป
กินข้าวแล้วไป
กินข้าว กินข้าวแล้วไป
แล้ว แล้ว
แล้ว
กินข้าวแล้วไป
กินข้าวแล้วไป เรียก
แล้วอย่าแล้วดิแล้ว
และ แล้วแล้ว กินข้าวแล้วไป
แล้ว แล้วแล้วแล้ว
แล้ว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 
แล้ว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 กินข้าวแล้วไป
กินข้าวแล้วไป ได้ยังอ่ะโอ้ยยากว่ะ
ตัวเองออกแล้วอ่ะ
กินข้าวแล้วอะไรนะ
กินข้าวแล้วไปแล้ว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 
แล้ว
แล้ว
แล้วแล้วกินข้าวแล้วไป
แล้ว
กินข้าวแล้วไป แม่ง ขำอะไรอีเน มันยากนะมึงภาษาที่ไม่ใช่ภาษาเราอะ
เออขออีกทีแล้ว
สีหน้า
พูดไม่ได้ตบเลย แล้ว กินข้าวแล้วไป
กินข้าวแล้วไป
แล้ว
แล้ว
อ่ะขออีกที
กินเข่าแล้วไป ยิวก็ต้องพยกหัวทำไมวะพูดเฉยๆไม่ได้
เวลา เวลา
เอามา
เขาไม่ของตัวเองเดี๋ยวเอาคำไหนอีกวะ
คำนี้กูยังพูดไม่ได้เลยมึงเปลี่ยนคำเหรอ คำอะไร
ฮะ
คำอะไร
มื้อนี้กินข้าวแซ่บบ่
โอ้ยยาวหลาย ขอแบบสั้นกว่านี้นิดนึงได้ไหม
มื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้
มือนี่ ทำไมต้องเอาปมคนอื่นมาล้อเล่นแบบนี้ด้วย
มื้อ
มือ อะไร
มื้อมื้อนี้
มือนี่
กินข้าว
กินข้าว
แซ่บบ่
แซ่บบ่
มื้อนี้
มือนี่ <laughs> ที่เราก็อย่าแบบทำเป็นยักคิ้วดิเขาก็ยักตามอ่ะ
ทั้งอย่างมื้อนี้
มือนี่
กินข้าว
กินข้าว
แซ่บบ่
แซ่บบ่
มื้อนี้กินข้าวแซ่บบ่
มือนี่กินข้าวแซ่บบ่
ตัวเองออกมื้ออะมื้อ
มือ
มออือมือไม่เอกมื้อ
ฉันอยากให้คนอื่นดูหน้าเธอเวลาเธอกำลังสอนฉันมากเลย มือนี่
มออือมือไม่เอก
มือ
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 มื้อนี้
มือนี่
กินข้าว
กินข้าว แซ่บบอ
เออโอเค
มือนี่ กินข้าว แซ่บบอ
ขออีกที
โอ้ยพอแล้ว
มือ
มือ
มือเฮ้ยเขาพูดได้นี่ ขอรัวๆ
แต่ถ้ามันรวมๆกันมันไม่ได้ไงมันได้ทีละคำ
มือนี่
มือนี่
มือ
มือ
มือนี่
มือนี่
กินข้าว
กินข้าว
แซ่บบ่
แซ่บบอ
มื้อนี้กินข้าวแซ่บบ่
มือนี่กินข้าวแซ่บบอ
เพลงออกแบบ มื้อนี้กินข้าวแซ่บบ่อย่างเงี้ย กินน้ำมัน
โอ้ยเหนื่อยว่ะ อุ้ย ใส่ว่าสิบอทิมกัน
สิบ่ทิ่ม ไสว่าสิบ่ทิ่มกัน
ใส่ว่าสิบอทิมกัน ใช่ไหม
ไสว่าสิบ่ทิ่มกัน
ใส่ว่าสิบอทิมกัน
บ่ตัวเองอย่าออกบ่ดิ
โอ้ย
ไสว่าสิบ่ทิ่มกัน
ว่าไปทิมเขาทำไม
ไสว่าสิบ่
ไซวาซิบอ
บอ
บอ บอปลา
บอปอ บอ
บอ
ไสว่าสิบ่ถิ้มกัน
ไซว่าสิบอทิมกัน
ตัวเองออกบ่ออะบอ
เกลียดหน้ามันอะเห็นหน้ามันไหมเอ้ยต้องเอียงคอเอียงไปเอียงมา
ตัวเองอย่าออกบ่อดิ
ให้ออกเป็นอะไรอ่ะ
บอ
เอามันก็บอก <laughs> ไม่หามันก็บอกเหมือนกันอ่ะ
มันไม่เหมือนบอ
บอ
อันนี้ไม่มีบอยไม้ไม่เอก
แล้วมีอะไร
อันเนี้ย แค่อันนี้มีแค่บอยไม้กับไม้เอกไม่มีบอยไม้ไม่เอกอ่างไม่มีตัดเอาอ่างออกอ่าง
เอาอีห่า ก็ บอ
เออเลย
บอ เนี่ย
เอาพูดดิ
แนะนำให้พี่ฟางไปพากย์เสียงโนริเหมือนเดิมเถอะค่ะเออพี่ก็ว่ากันแหละ
ไหนพูดดิ
แล้วทำไมฉันพากย์เสียงหมาดูคือเหรอ
ใส่ว่าชิบทิมกัน
ใส่ว่าซีบอร์ดทีมกัน
บ่อยแกะ
เอ้า
ตัดเอาอ่างออก
ก็คือจะตัดยังไงอะ
ลบเอาอ่างออกท่องไว้ในใจว่าบอ
ดูหน้าคนสอน บอ บอ
อ่ะลองพูด
ใส่ว่าซีบอร์ดทีมกัน เอ้าทำไมไม่ได้เป็นคนอีสานหรอ
ตัวเองตัวเองเอา ตัวเองออกเออตัวเองออกบ่อยอีกแล้วตัวเองต้องเหมือนตัวเองมีเขาเป็นแฟน
แค่มีมึงเป็นแฟนกูจะต้องพูดภาษาอีสานให้ได้เลยเหรอ
ได้ อะไรอีกอ่ะ
อีเนบอกตบเหอะจะได้จบ
เออเนาะ
อย่าเลยกูกลัวว่ากูจะแพ้
ตบทีนึงนี่
กลับบ้านเถอะคิดถึงลูกอ่ะ
แม่มึงกินอยู่
อ๋อกินไม่หยุดไม่จบไม่สิ้น นี่สิกินไปสิปูผัดผงกะหรี่เนี่ย ทำไมเหลือแต่ไข่
สีไข่ผัดผงกะหรี่
สีไฟที่นี่แม่งโคตรเกินความเป็นจริงเลย
ทำไม
ของเอามาเขาง่วงแล้วอ่ะ
ตัวเองตัวเองพูดว่าเฮ็ดเวียก
ฮะ อะไรนะอะไรเฮ็ดเฮ็ดนะ
เฮ็ดเวียก
ฮะ
เฮ็ดเวียก
คือแปลว่าอะไรอ่ะ เฮ็ดเวียด
เวียก
เวียก
เวียกกอไก่อ่ะ
เฮ็ดเวียก
เออเฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรทำงาน
ทำงาน
เฮ็ดเวียก อยากให้ใครอ่ะอะไรอะ ไม่ อันเนี้ยอยากให้ใครล่ะ
ใครวะ
เอา คนดีคนดี
ช้าช้าขอช้าช้าๆแมวอ่ะ
<laughs> กลัวแมว
อืม
อ๋อเขาชอบแมวค่ะอุ้มมาเลย เอ้
ยังไม่ต้องเรียก
ย เอ้ยไม่ชอบไม่ชอบแพ้แมวค่ะไม่ชอบไม่ชอบ เป็นโรคแพ้แมวค่ะ
โรคกระแดะค่ะแพ้แมว หมดแล้วอ่ะ
แมวมันคงคิดเนอะเฮ้ยที่ฉันอยากอยู่ใกล้เธอนะคะเอาพากเสียงแมวอีกแล้วกู
แมวมันจะชอบรู้เว้ย มันจะชอบรู้ว่าอีเนี่ยไม่ชอบแมวแล้วมันจะชอบมันอยู่ใกล้
ไปแล้ว แมวไปแล้วไปเถอะ ไม่มีใครคุยกับเราแล้วไปเถอะ
ๆดึกเกินไปหรือเปล่า
ทุเรศอะมึงเลย อ่ะแคะหอยอีก
กินหอยไหมคะ กินหอยไหมคะ
เกลียดหน้า เกลียดหน้ามัน ไปแล้วนะที่รักเขาไม่เล่นแล้วนะเปลืองแบตเขา